สวัสดีค่ะ เช้าวันที่ 25 กรกฎาคม 2567 ค่ะ จินตนา Channel นะคะ ตื่นแต่เช้ามากค่ะคุณผู้ชม ฝากแนวทางรัฐบาลไทยมาให้คุณผู้ชมได้เบิ่งกันค่ะมื้อนี้ เป็นรัฐบาลไทยวันที่ 1 สิงหาคม 2567 ค่ะ เป็นของอาจารย์ต้อยค่ะคุณผู้ชม ของอาจารย์ต้อย อาจารย์ต้อยร้อยเอ็ดนะคะคุณผู้ชม อาจารย์ต้อยร่วมโชคคนเก่านั่นแหละค่ะ แต่ว่าเปลี่ยนฉายาใหม่นะคะ ชื่อเพิ่นก็ชื่อต้อยคือเก่าค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าเปลี่ยนฉายานามสกุลนะคะ เป็นอาจารย์ต้อยร้อยเอ็ดนะคะ มันไปซ้ำกันค่ะคุณผู้ชม เพิ่นก็เลยให้มันคล้องจองกันเนาะค่ะ เพิ่นห้างวดแล้วค่ะคุณผู้ชม ห้างวดติดแล้ว งวดนี้เป็นงวดที่ 6 นะคะ งวดที่ 6 กะมั่นใจอยู่ค่ะคุณผู้ชม แต่เพิ่นกะบ่เว้าเวอร์เนาะค่ะ เพิ่นกะบอกแค่ว่ามั่นใจอย่างบาฟ้าไว้กะบ่ฟัง เว้าแค่นี้เนาะค่ะ เอาค่ะ คุณผู้ชมไปตามเบิ่งว่าแนวทางของเพิ่นงวดนี้สิพาปังบ่ค่ะ จะพาปังเหมือนทุกงวดที่ผ่านมาไหม ห้างวดติดแล้วค่ะคุณผู้ชม มีสามตัวโต๊ดด้วยค่ะ เกือบเข้าสามตัวเต็ม ตัวตรงๆ นะคะ ก็ตามต่อค่ะคุณผู้ชม สองตัว สามตัว งวดนี้มีชุดเต็มมาค่ะคุณผู้ชม ปล่อยชุดสองตัวเน้นๆ มาให้แล้วก็ให้ปล่อยชุดเต็มมาให้คุณผู้ชมได้เบิ่งนำอีกค่ะ ชุดเต็มมาทีหลังค่ะคุณผู้ชม ชุดเต็มนี่คือสามตัวค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าสามตัวเพิ่นเคยเข้าบ่อยครั้งค่ะ แล้วก็ที่ผ่านมาห้างวดติดนี่ก็คือมีสามตัวโต๊ดค่ะคุณผู้ชม บ่ได้เข้าตรงๆ เนาะค่ะ แต่ว่าก็เฉียดทุกงวดค่ะคุณผู้ชม งวดที่แล้วก็เฉียดค่ะ เพิ่นเอา 8 ใส่เนาะค่ะ ถ้าเพิ่นเอา 5 ใส่อะ เข้าตรงๆ เลยค่ะคุณผู้ชมนะคะ เอาค่ะคุณผู้ชม แนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะ กดติดตามช่องจินตนา Channel เอาไว้เด้อค่ะ ถ้าอยากเห็นแนวทางดีๆ ของอาจารย์ต้อย หรือว่าของอาจารย์อื่นๆ นะคะ ในช่องค่ะ ก็มีหลายเซียนหลายอาจารย์ค่ะคุณผู้ชม ค่ะ คลิปต่อไปจินตนาก็จะลงแนวทางของเซียนอุดร แล้วก็เซียนกุดจับ แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีค่ะ หลักสิบล่างหลักสิบบนเนาะค่ะคุณผู้ชม ที่แม่นๆ ที่ผ่านมาแม่นๆ นะคะ จินตนาก็เอามาให้คุณผู้ชมได้เบิ่งกันทุกงวดค่ะคุณผู้ชม ขอขอบพระคุณค่ะ แนวทางทุกๆ แนวทางนะคะ ทุกๆ อาจารย์ทุกเซียนค่ะ ที่มาวางทางช่องจินตนา Channel เอามาวางให้คุณผู้ชมได้เบิ่งกัน มีลาวพัฒนากับรัฐบาลไทยค่ะคุณผู้ชมตอนนี้ ที่ผ่านมาจินตนาลงฮานอยนำค่ะ หลังจากนั้นมาก็ทยอยเอาฮานอยออกค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าบางคนเพิ่นบ่เล่นซื้อยากเนาะค่ะคุณผู้ชม จินตนาก็เลยเลือกไม่ลงดีกว่าค่ะคุณผู้ชมเนาะค่ะ แต่แนวทางของเพิ่นก็เดินดีอยู่ค่ะคุณผู้ชม ของอาจารย์ต้อยก็เดินดีตลอดค่ะ แล้วก็ของเซียนสกล ของ อาจารย์หมอตีปากน้ำ อาจารย์ยอดบุรีรัมย์ค่ะ ของมาดามคำนวณค่ะ คุณผู้ชม ฮานอยเดินดีนะคะคุณผู้ชม แต่ก่อนนั้นเป็นของพ่อเสริฐนะคะ ตอนนี้พ่อเสริฐจินตนาไม่ได้ลงค่ะ ตัวเลขเยอะค่ะ จินตนาก็เลยมีคุณผู้ชมว่ามันเยอะนะคะ แต่คนก็ดูน้อยลงสิแม่ค่ะ ก็เลยเอาขอพ่อลาว แต่ที่นี่ก็งดไปก่อนค่ะคุณผู้ชม ถ้าแนวทางเดินดีๆ เดี๋ยวจินตนาจะหามาให้คุณผู้ชมได้เบิ่งในช่องจินตนา Channel เนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ คุณผู้ชมที่กดไลค์กดแชร์ให้กับจินตนาค่ะ เอาค่ะ ไปเบิ่งแนวทางกันของอาจารย์ต้อยกันเลยค่ะ ค่ะ ของอาจารย์ต้อยค่ะ ดับ 10 ดับ 10 หน่วยบนนะคะ หลัก 10 หน่วย หลัก 10 หลักหน่วยบน ดับ <laughs> เว้ายังบ่ถืกค่ะคุณผู้ชม ดับหลัก 10 หลักหน่วยค่ะ มี 8 9 7 3 0 ค่ะ เพิ่นว่าดับบนค่ะคุณผู้ชม ดับหลักเป็นหลักนะคะ หลัก 10 หลักหน่วยบนค่ะ หลัก 10 หลักหน่วยบนดับ 8 9 7 3 0 ค่ะ แล้วก็วิ่งรูด 5 บนล่างค่ะ เพิ่นเน้นให้ แต่เพิ่นเน้นให้ไปทางบนนะคะคุณผู้ชม เพราะเพิ่นเอาหลักร้อยมาใส่เนาะ อันนี้เป็นคลิปที่ 2 ค่ะคุณผู้ชม อาจารย์ต้อยให้มานะคะ เป็นชุดที่ 2 เป็นชุดเต็มค่ะ ตอนแรกเพิ่นให้มามีสองตัว 1551 เท่านั้นนะคะ แล้วก็เน้น 51 แล้วก็สามตัวเพิ่นก็เน้นให้ 251 กับ 351 เท่านั้นค่ะ บัดนี้เพิ่นเลยให้ชุดเต็มมาค่ะคุณผู้ชม เพิ่มสามตัวมาค่ะ เน้นบนกันล่างค่ะคุณผู้ชม เน้นไปบนอยู่แต่ว่ากันล่างไว้นำค่ะ มี 251 351 451 551 651 751 851 951 โอ้ ไล่หลักเลยค่ะคุณผู้ชม ของอาจารย์ต้อยเพิ่นไล่หลักเลยนะคะ ตั้งแต่หลักร้อยอะค่ะ ตั้งแต่ 2 3 4 5 6 7 8 9 คือหลักร้อยค่ะ แต่หลัก 10 กับหลักหน่วยยังเป็นตัวยืนอยู่ก็คือ 51 ค่ะคุณผู้ชม เพิ่มมาแค่นี้จำง่ายๆ ค่ะคุณผู้ชม แคปหน้าจอเอาไว้เบิ่งค่ะ ของอาจารย์ต้อยค่ะคุณผู้ชม ของอาจารย์ต้อยคนร้อยเอ็ดนะคะคุณผู้ชม ค่ะ คลิปแรกลงไปก็มีแค่ 5115 แล้วก็ 251 351 ค่ะ บัดนี้เพิ่นเพิ่มมาค่ะคุณผู้ชม เพิ่มมาหกคู่ก็คือเพิ่มแต่หลักร้อยมาค่ะ หลักร้อยก็ไล่หลักเลยค่ะ หลักร้อย 4 หลักร้อย 5 หลักร้อย 6 หลักร้อย 7 หลักร้อย 8 หลักร้อย 9 ค่ะคุณผู้ชม แต่ 51 ยังยืนอยู่เหมือนเดิมค่ะ จำง่ายๆ ค่ะคุณผู้ชม ค่ะ แนวทางของอาจารย์ต้อยเข้ามาแล้วค่ะคุณผู้ชม ห้างวดติดค่ะ ห้างวดติดๆ บ่ต้องกลับค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าเพิ่นกลับให้มาแล้วเรียบร้อยค่ะ งวดที่แล้วก็เข้า 36 ค่ะคุณผู้ชม เพิ่นให้มา 836 นะคะ แล้วก็ 36 ค่ะคุณผู้ชม เกือบเข้าสามตัวทุกงวดค่ะคุณผู้ชม ผิดแค่หลักร้อยแค่นั้นค่ะ งวดนี้เพิ่นก็เลยเอาหลักร้อยไล่หลักมาเลยค่ะ แต่หลักหน่วยหลักสิบเท่าเดิมค่ะคุณผู้ชม เอาแนวทางจับตามองค่ะคุณผู้ชม รีบหาซื้อสลากกินแบ่งไว้เด้อค่ะคุณผู้ชม จินตนาหาซื้อไว้แล้วค่ะ แต่บ่รู้ว่ายังบ่ได้ไปเอาเนาะค่ะคุณผู้ชม สามสี่ใบค่ะ เดี๋ยวจัดตามอาจารย์ลองเบิ่งค่ะเนาะ ตามที่เบิ่งมาก็ห้างวดแล้วค่ะคุณผู้ชม น่าเสียดายที่เฮาบ่ได้จับตานะคะคุณผู้ชม เอาแคปหน้าจอไว้เบิ่งค่ะคุณผู้ชมค่ะ แนวทางมีเข้ามีหลุด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แล้วก็ขอให้คุณผู้ชมหมานๆปังๆค่ะ ที่เข้ามาชมช่องจินตนา Channel ค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกับจินตนานำแน่เด้อค่ะคุณผู้ชม กดไลค์ก็คือกดที่มีนิ้วโป้งนะคะคุณผู้ชม ก็เหมือนกับเราชอบนะคะ แล้ววิดีโอก็ถัดไปก็จะทำให้คุณผู้ชมได้ดูขึ้นมาอีกนะคะ คุณผู้ชมบ่ได้ต้องไปพิมพ์หาซื้อยากเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะค่ะ แนวทางกะตามที่เห็นค่ะคุณผู้ชม ถ้าใครไม่ได้ติดตาม ได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ย้อนไปเบิ่งคลิปหลังของเพิ่นนะคะ ย้อนไปเลยค่ะคุณผู้ชม ห้าหกงวดได้ค่ะคุณผู้ชม ย้อนไปเลยค่ะ ไล่ๆขึ้นไปเลยค่ะคุณผู้ชม ทางช่องจินตนาเนี่ยแหละค่ะ เข้าจริงๆค่ะคุณผู้ชมนะคะ คลิปที่แล้วเอาลงให้เบิ่งแล้วค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวโค้งสุดท้ายจะเอาไอ้ที่ผ่านมาให้คุณผู้ชมได้เบิ่งทุกงวดกันเนาะค่ะ เอาขอบคุณหลายๆค่ะคุณผู้ชม ขอให้โชคดีค่ะ แล้วก็คลิปต่อไปเป็นของเซียนอุดรค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ